รอเป็นเดือนกว่าจะได้ อันนี้ตู้ลิ้นชักนะไม่ใช่โรงเย็น
ตู้ปลามันหนักนะน้ำมันก็เยอะ
กูว่าหกสิบกว่าโลแล้วก็ได้อยู่ สวยคุ้มค่าสมการรอคอยไหม
เอ๊ะแล้วขาตรงนี้หายไปไหนแล้วจะเมียจ๋า
เขาเรียกขาลอยมึง
<laughs> หรอหาย
ขาลอยค่ะ
แล้วทำไมไม่เชื่อเขาทำละจ๊ะ
ผู้ชายออกสามศอกกับกระเทยบาใหญ่กว่าก็ให้ผู้ชายก็ทำไปเราจะได้ดูเป็นผู้หญิงที่อ่อนแอนิดนึงตู้ตัวละ สองหมื่นเก้าพัน ของดิฉันขาลอย <laughs> ไม่มีขาคลาด
แล้วอันนี้ก็อีกชิ้นหนึ่งเหรอเนี่ย
ก็ใช่สิถ้าบอกผัวว่าจะซื้อเมื่อไหร่กูจะได้ซื้อล่ะ
เนยถั่วชอบไหมคะ
ถ้าชอบเยี่ยวใส่เลยลูก ค่ะ
ตู้อยู่นี่ปลั๊กไฟอยู่นู่นจะเสียบปลั๊กไฟยังไง
เป็นเรื่องของอนาคต
และอนาคตเราสองคนมีไหม
ไม่มี และนี่คือฝ่าย คิว ซี ประจำบ้าน MadamPam นะคะ เนยถั่วตรวจด้วยค่ะตรงไหนงานไม่เรียบร้อยงานไม่ happy บอกแม่นะคะโอเคไหมคะลูกผ่านไหมคะถือว่าผ่าน ผ่านนะ
ส่วนตัวนี้แผนกเครื่องครัวเมื่อก่อนเธอก็เคยเจาะกำแพงไม่ใช่เหรอจ๊ะ
อย่าพูดถึงความหลังค่ะพ่อถามว่าระหว่างซ่อมมอเตอร์ไซค์กับทำเหล็กดัดมุ้งลวดจะให้เลือกอาชีพไหนกูบอกกูไม่เอาทั้งสองอย่างพ่อโกรธกูจนถึงทุกวันนี้ยังไม่ให้อภัยนะคะโกเอง
โกโก้หวัดดีคนดูยังคะ
โกโก้บอกว่าออกมาให้เห็นก็บุญแล้วค่ะ
เฮ้ยทำอะไร
น้องแอบน้อง คิว ซี อยู่น้องตรวจของคุณวิทย์ ก็สวยอยู่เนาะคุณคิดว่าคุ้มไหมคะ
ฉันอยากได้บ้านโล่งๆกว้างๆ
มึงไปซื้อบ้านใหม่อีกหลังเลยค่ะ เขาบอกว่าให้ถ่ายรูปกับเฟอร์นิเจอร์ ใส่กรองมาให้เรียบร้อยก็คือใส่น้ำได้เลยและนี่ก็คือตู้ปลาของเราค่ะ
ใช่ครับไหนอ่ะ
อุ้ยบ้านโล่งจังเลยย่าเนี่ยตู้นี้มันเล็กไปก็ต้องมาวางตรงนี้
อ๋อ
ซื้ออีกตู้หนึ่งมาวางตรงนี้เถอะค่ะ
พอเถอะจ้า
ทำไมอ่ะ
มันจะกลายเป็นอควาเรียมพัทยาแล้วนะจ๊ะ
ก็เดี๋ยวกูเปิดบัตรให้เข้าชมคนละห้าสิบบาทมีคาเฟ่แมวมีปลาแล้วก็มีตุ๊กตาแล้วก็มี MadamPam เป็นอินฟลูเอนเซอร์สาวใครอยากถ่ายรูปอะไรเงี้ย
ปิงปองโชว์มีไหมจ๊ะ
ไม่มีค่ะมีแต่อมปิงปองค่ะ แล้วเราจะทำการย้ายบ่อโอ้ยตอนเช้าเนี่ยดิ้นไม่ไหวนะตอนกลางคืนนี่ดิ้นเก่งนะพวกเธอเนี่ยคุณนิดเรายังไม่ได้ใส่เกลือในน้ำเลยอะ
ขิงข่าตะไคร้ต้องใส่ไหมจ๊ะ
ไม่ได้ต้มยำปลาค่ะ เอาลูกเด็กเด็กแดงใส่ไว้ก่อน ติ๊งติ๊ง
ขี้เหร่เชีย
ถ้าขี้เหร่ก็ขี้เหร่ไปค่ะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวกูซื้ออีกค่ะกูจะซื้อจนกว่าจะเจอตัวที่สวยน้องดำสวยมากจะบอกให้ตัวละสองร้อยห้าสิบอันนี้เป็นลายของน้องนะคะน้องไม่ได้ขึ้นลาค่ะ
ตัวที่ฉันเลือกสวยจังเลย
สวยพอๆกับฉันแหละถ้าไม่ดำขนาดนี้คุณวิทย์ก็คงไม่เอามาหรอก
เอ
แอบมูมูอยากดูแล้วหนึ่งหุยสวยอ่ะ
ปลาคาร์ฟเนี่ยบอกก็เยอะอยู่แล้วยังจะหาทำอีก
มีปลาเยอะกับมีผัวเยอะไหนดีกว่ากันนะคะ
เมียจ๋าฉันอยากเลี้ยงแมงป่องนะจ้า
เลี้ยงเลยค่ะเอาให้รอดนะคะแล้วก็ไม่ต้องมายุ่งกับกูค่ะ
อยาก อยากเลี้ยงตะขาบด้วย
อยากวันก่อนมันปีนขึ้นขากูอยู่ <laughs> คืออะไรอะคะลูก
ปลาก็ดำแมวก็ดำส่วนเมีย ขาวจั๊วะ
ดีหน่อย อย่าดิ้นลูกเดอะบาด เฮ้ยมันในคลิปเลย โกโก้จะช่วยแม่ใส่เหรอคะหรือหนูจะกิน อ่าลงไป อ่ะลงไป อ่ะแพนด้า อ่า ปลานะคะเราไม่ต้องซื้อแพงมากก็ได้นะคะแต่หมดนี่ก็เกือบหมื่นค่ะ <laughs>
หมดแล้ว
เย้ พรุ่งนี้พาไปซื้ออะไรนะ
โอ้โห
ความฝันของดิฉันก็สำเร็จไปอีกหนึ่งอย่างนะคะด้วยน้องปลาทองค่ะแฮปปี้มีความสุขนะคะเอาเป็นว่าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ